เฮ้ยอันนี้เพชรเหรอเอาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยสวยสวยสวย โหนี่มันถ้ำควอตนี่หว่า ถ้าเจอแร่แบบนี้เราจะเจอทองเจอเพชรนะทุกคน สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับผมวันนี้ผมได้กลับมาแล้วนะหลังจากที่คอมนะครับเดี้ยงไปนะถ้าถามว่าตอนนี้มันเล่นได้หรือยังคอมมันมาได้หรือยังนะมันมันหายหรือยังผมบอกเลยว่ายังนะครับ แต่บังเอิญผมไปค้นพบโหมดที่มันสามารถบังคับให้คอมอ่ะมัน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 ติดได้นะผมก็เลย เล่นได้นะครับอาจจะเล่นได้ชั่วคราวนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะ คือไม่ไม่ได้พูดนานแล้วมันมันมันติดขัดขัดว่ะ ก็แมปอะไรไม่รู้อะผมจำไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ตายเลย ครับอันนี้ขายอะไรวะป๊าบ ไม่ได้นะ ขายอะไรเดี๋ยวดูดูอันนี้ก่อน อันนี้คือยอดบริจาคนะทุกคนนะใครมี Robux ก็บริจาคให้เขาหน่อยนะ ปั๊บโอ้ยกดกดเลขหนึ่งถือไฟได้ด้วยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองตามเพื่อนไปดูนะครับ เฮ้ยอันนี้ใครวะ ไม่ได้เล่นนานแล้วมันรู้สึกติดติดขัดขัดยังไงก็ไม่รู้ว่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยในรอบ หลายเดือนนะครับ เฮ้ยมีเพื่อนด้วยว่ะเขารอเขารอเราหรือเปล่าวะ เฮ้ยข้างบนข้างบนมีหญ้าด้วยข้างบน ไป อ๋อมันให้ไต่นี่เองให้ไต่ไปตามเกาะนะ โอเคน่าเล่นนะเนี่ย สงสัยต้องชวนเพื่อนมาเล่นแล้วมันให้ไต่ไปแบบนี้ เหมือนกับทุกเกมที่ผ่านมาแต่รู้สึกว่ามัน ตรงไปเลยเนี่ย เราต้องเอาไฟออกก่อนนะ เออ วิ่งไปปกติครับ โอ้ภาพสวยนะ เฮ้ยเพื่อนยืนยืนทำอะไรวะเนี่ย โอ้ดูสสไตล์การแต่งตัวตัวฟรีนี่หว่า <laughs> เฮ้ย มองไม่ดีหล่นลงข้างล่างนะจะบอกให้นะ ที่เขาโดดด้วยวะเราไม่ต้องโดดเราเดินไปเลย มันเดินผ่านไปได้นะทุกท่าน ปั๊บปั๊บ ไม่มีลงต่ำด้วยวะ จะถึงที่สองแล้วทุกคน เออ กระโดดไปนะ ตอนแรกมันก็จะง่ายอยู่หรอกถ้าเราตกน้ำเราจะเป็นยังไงวะ อยากลองอยู่แต่ไม่กล้า เฮ้ยอันนี้แผนที่ว่ะ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่นี่เหรอ ใช่ไหม โอ้โหโคตรไกลอ่ะ ไปไงวะเนี่ย โคตรไกล อันนี้มีบ้านด้วยเหรอ เฮ้ยก้อนหินมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้นะ เฮ้ยด่านนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยกินสเปคนะเนี่ยถือว่าเล่นได้นะทุกคน เฮ้ยอันนี้มืดว่ะต้องใช้ไฟเนี่ยอู้ อู้ดูภาพ ดูภาพนี่มัน Roblox จริงเหรอ เฮ้ย สุดยอดว่ะเพื่อน ไปไป อันนี้เรา ติดเงามืด ติดเงามืดไปนะทุกคน ก็เอ้ยอุ้ยอุ้ยตกอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมัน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 ไม่น่ากิ้งได้นะเมื่อกี้เนี่ย กิ้งอีกละกิ้งอีกละ เอ้ยโอ้ถ้าเราโดนไม้เรากิ้งเลยนะ ดีนะมันไม่จับเวลา ไม่มีเลือดด้วย ไม่แต่ประเด็นเราออกจากนี่ไม่ได้มันมันกึกกักกึกกักเห็นไหม โอ้โหติด ออกจากไม้ก็ยังเจอไม้ให้ตายเถอะ เฮ้ยไม้ไม้ไม้ ไม้เราต้องหลบตรงนี้ใช่ไหม เออผมเข้าใจละ อุ้ยดูดิ เฮ้ยไปไงวะเนี่ย แวะลงข้างทาง ตรงนั้นมีไฟด้วย ไปทุกคน โดดอ๋อความจริงเราน่าจะโดดข้ามมันได้นะท่อนไม้ ป้าบเออโดดได้จริงเหรอ โอ้โหเห็นเพื่อนอยู่ไกลๆอ่ะทุกคน เอ้าทีงี้ไปได้นะ งง งงใจ ทีงี้ไปได้วะ งง อันนี้เฮ้ยด่านตัวนะ มันมีอะไรให้เราเล่น ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า เฮ้ย มีคนมายืนรอเราด้วยว่ะ ไปเลยเพื่อน ไปเลย เขากลัวเราหลงทางนะ มันมืด สมมติว่าถ้าเราตกลาวาเนี่ยเราจะได้เริ่มใหม่ไหม เริ่ม อืม แล้วใครทำบันไดแบบนี้วะ ทำไมไม่ทำให้มันดีๆ ไปไปเพื่อน ไปเลยเพื่อน ไปเลย นี่ บันไดมันก็จะสั่นๆหน่อยนะ แต่เราตรงตรงไปได้เลย โอ้ย เอา ดูดิ ข้างหน้ามัน ดีนะมีแสงไฟข้างๆนะ ไม่รู้ว่าใครเอามาจุด ที่จริงเชื้อเพลิงมันหมดได้นะ แบบเนี้ย แต่ก็มันเป็นเกมอะนะ เอ้ย เดี๋ยวทำไงอ่ะ นี่เหรอ ทำไงอ่ะ อ๋อ มันต้องจุดไฟว่ะทุกคน มันต้องจุดไฟมันถึงจะมาได้นะ อุ้ยเกือบตก ไปโดดไป โอ้สุดท้ายว่ะ เออ ผ่านไปได้แล้ว อันนี้ก็เด้งดีเหลือเกิน เออ รอดมาได้แล้วว่ะทุกคน โอ้ชีวิต ไอเราก็ไม่คิดว่าจะผ่านมันมาได้นะ สุด สุด สุดติ่งอ่ะ เฮ้ย อันนี้เพชรเหรอ เอาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย สวย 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 โห นี่มันถ้ำควอตนี่หว่า ถ้าเจอแร่แบบนี้เราจะเจอทองเจอเพชรนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะ สำหรับวันนี้คลิปผมยาวละ ก็สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามผมด้วยแล้วกัน บ๊ายบาย